สวัสดีค่ะ รวมรถมือ 2 jk ค่ะ คลิปนี้นะคะเรามาแนะนำ Honda Accord สไตล์คลาสสิกยุค 90 กันนะคะ เครื่องยนต์ vtec 2.2 หัวฉีดนะคะทุกท่าน ราคาเพียง 49,000 บาทเท่านั้นนะคะคันนี้ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ดีนะคะ แอร์หนาวๆ ภายในสวยสะอาด ภายนอกก็ยังเงางามตามรูปเลยนะคะ ติดฟิล์มกรองแสงเรียบร้อยด้วยนะคะทุกท่าน สภาพสวยเหมือนใหม่เลยทีเดียวนะคะ เจ้าของดูแลไว้ดีมากๆค่ะ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ดีนะคะ เครื่องเล่น DVD นะคะ ใช้งานได้นะคะทุกท่าน ภาษีพรบปี 65 มีเล่มทะเบียนชุดโอนครบค่ะ พิกัดดูรถยนต์คันนี้นะคะ สามารถเดินทางไปดูได้ที่ซอยสวนผัก 27 ตลิ่งชัน กรุงเทพมหานครนะคะ หรือท่านใดนะคะ ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เน้นโทรคุยกับเจ้าของโดยตรงเลยนะคะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้นะคะทุกท่าน โทรสอบถามข้อมูล นัดดูรถทดลองขับกันก่อนได้นะคะ เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจนะคะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองด้วยนะคะ รถสวยๆ สภาพดีๆนะคะ ถ้าสนใจก็เดินทางไปดูด้วยตนเองนะคะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลากันไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ